สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่าน แล้วก็ทักทายเด็กๆที่น่ารักของครูออสทุกคนเลยนะคะต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะกลับมาพบมาเจอกับครูออสคนสวยและก็ผู้ช่วยคนเก่งนะคะ พี่หนอนแก้วค่ะ
พี่หนอนแก้วกลับมาแล้วจ้า
เรากลับมาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองนะคะ วันนี้ครูออสและพี่หนอนแก้วจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของประโยชน์และก็โทษของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราตามพี่หนอนแก้วไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ตามที่เด็กๆได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะว่าสิ่งไม่มีชีวิตมีอยู่สองประเภทนั่นก็คือสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นและสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ทีนี้เราก็มาดูประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างเช่นรถยนต์ประโยชน์ของรถยนต์ก็คือมีไว้ขับขี่ เพิ่มความสะดวกสบายมีความรวดเร็วในการเดินทางส่วนโทษก็คือถ้าเราขับขี่ด้วยความประมาทไม่ระมัดระวังก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ หรือโทรศัพท์มือถือที่มีไว้พูดคุยติดต่อสื่อสารเพิ่มความสะดวกรวดเร็ว และก็ให้ความบันเทิงในด้านอื่นๆส่วนโทษก็คือแสงจากจอโทรศัพท์มือถือเมื่อเราจ้องเป็นเวลานานๆก็อาจจะรบกวนสายตาทำให้สายตาของเราเสื่อมได้นั่นเองค่ะ ส่วนประโยชน์จากสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นหินดินทรายแม่น้ำลำคลองหรืออากาศนะคะก็ อย่างหินดินทรายเราก็ใช้สร้างบ้านหรือปลูกพืชผักต่างๆนะคะอากาศก็มีไว้หายใจ น้ำเราก็ใช้ชำระล้างร่างกายใช้ดื่มใช้กินนะคะ ส่วนโทษก็มีนะคะอย่างเช่น โทษของหินดินทรายถ้าเด็กๆไปเล่นหินเล่นดินเล่นทรายแล้วไม่ระวังนะคะก็อาจจะสะดุดก้อนหิน ดินทรายอาจจะเข้าตานะคะหรือ ไปเล่นที่แม่น้ำนะคะไปเล่นน้ำก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุตกน้ำได้นะคะอากาศถ้าอากาศเย็นมากๆนะคะก็ เด็กๆก็อาจจะหนาวนะคะจนทำให้ไม่สบายได้เป็นต้นค่ะ
เห็นไหมล่ะคะเด็กๆคะสิ่งไม่มีชีวิต ประโยชน์ก็มีมากมาย ส่วนโทษก็มีมากมายเช่นกันนะคะ ดังนั้นแล้วเราจะต้องทำยังไงก็ได้นะคะ ให้เกิดประโยชน์กับเรามากที่สุดไม่มีโทษกับเราดีที่สุดนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะครูออสและพี่หนอนแก้วเนี่ยจะพาเด็กๆไปรู้จักการดูแลรักษาสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ เราจะไปดูกันว่าเราจะต้องดูแลรักษาสิ่งไม่มีชีวิตเหล่านี้ได้ยังไงนะคะ ในส่วนของวันนี้ครูออสและพี่หนอนแก้วจะต้องอำลาเด็กๆไปแล้วนะคะ เราจะกลับมาพบมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ พี่หนอนแก้วคะลาเด็กๆได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเช่นกันจ้าเด็กๆ